กสูตรแฮกวิธีการทำแฮมเบอร์กกินเองที่บ้านให้งบตกคนละแค่100กว่าบาทกินได้ 2 คน สูตรนี้คนไม่กินเนื้อก็กินได้วัตถุดิบทั้งหมดปุ๋ยจะซื้อมาจากร้านดองกิมีขายเป็นเนื้อแฮมเบอร์กโดยเฉพาะเลยทุกคน ถ้าใครไปช่วงเช้าๆมันก็จะราคา 149อ่ะแต่ถ้าตกเย็นเขาจะลดราคาอีก ถ้าใครกินแฮมเบอร์กเนื้อเขาก็มีขายด้วยนะวัตถุดิบที่ 2 ที่สำคัญคือไข่ดิบญี่ปุ่นก็โมริทามะตัวที่ 3 จะเป็นข้าวญี่ปุ่น อันนี้หุงได้หลายมื้อเลยทุกคนและแค่ 89 บาทข้าวหุงข้าวญี่ปุ่นต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยเพราะว่าข้าวมันค่อนข้างเหนียว จะหุงให้แช่ข้าวในน้ำประมาณ 15 นาทีค่อยกดหุงนะแล้วก็ไปย่างเนื้อแฮมเบอร์กกันทุกคนวันนี้ที่ปุ๋ยซื้อจะเป็นเนื้อแฮมเบอร์กหมูใช้ไฟอ่อนแบบอ่อนมากเลยนะทุกคนไม่งั้นมันจะไหม้ถ้าบ้านใครมีกระทะแบบ grill มันก็จะสวยกว่านี้อ่ะอันนี้ปุ๋ยใช้เป็นกระทะธรรมดาเลย เป็นไข่ไก่สไตล์ญี่ปุ่นคือสามารถกินดิบได้นะทุกคนตัวนี้จะไม่เหมือนไข่ไก่ทั่วไปตรงที่เขาแช่ไว้ในตู้เย็นตลอดง่ายๆคือกินแล้วไม่ท้องเสียทุกคนระหว่างรอย่างก็ให้ทำการแยกไข่ขาวออกจากไข่แดง เนื้อแฮมเบอร์กสุกก็เอามาโปะลงบนข้าว แล้วก็เอาไข่แดงที่เราแยกเอาไว้มาโปะบนเนื้ออีกที กินกับไข่แดงหรือว่าซอสพอนสึก็ได้ บางคนกินคู่กับไชเท้า